สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Imagination Storytelling รายการที่จะนำนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันก่อนนอน พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา 20:00 นกับพี่วันวานธีรดากิตติศิริประเสริฐนะคะ นิทานในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงน่ารักคนหนึ่ง เธอชอบใส่ผ้าคลุมกับฮู้ดสีแดงอยู่เสมอ จนใครต่อใครต่างก็เรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง เรื่องราวของหนูน้อยหมวกแดงจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านที่แสนอบอุ่นแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่ง เธอใส่ผ้าคลุมกับฮู้ดคลุมหัวสีแดงที่คุณยายเย็บให้ เธอชอบผ้าคลุมสีแดงผืนนี้มาก จนใส่มันอยู่เป็นประจำ คนในหมู่บ้านต่างก็เรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง ตามสีผ้าคลุมที่เธอสวมใส่ หนูน้อยหมวกแดงนั่งดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว วันนี้เธอได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายของเธอที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ เมื่อคุณแม่ทำอาหารเสร็จ เธอก็จัดแจงเอาอาหารและขนมทั้งหมดใส่ในตะกร้าและส่งให้หนูน้อยหมวกแดง เอาตะกร้านี้ไปส่งให้คุณยายนะจ๊ะลูก รีบไปรีบกลับ ระหว่างทางอย่าไปเที่ยวเล่นทะเลถลายที่ไหน อย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยนะ เข้าใจไหมจ๊ะ คุณแม่กำชับหนูน้อยหมวกแดงด้วยความเป็นห่วง
ค่ะ คุณแม่
หนูน้อยหมวกแดงตอบรับ เธอสัญญากับคุณแม่ว่าจะทำตามที่คุณแม่บอก จากนั้นเธอก็รับตะกร้าและออกจากบ้านไปอย่างร่าเริง ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย หนูน้อยหมวกแดงต้องเดินผ่านป่า ในป่ามีดอกไม้สวยงามขึ้นอยู่เต็มไปหมด หนูน้อยหมวกแดงเดินไปมองดอกไม้ไปอย่างมีความสุข ระหว่างที่เธอเดินอยู่นั้น ก็มีหมาป่าเจ้าเล่ห์แอบมองเธออยู่ หมาป่าหิวมาก เขาหวังจะจับเด็กหญิงกินเป็นอาหารมื้อเย็น หมาป่าคิดแผนการและเดินเข้าไปหาหนูน้อยหมวกแดง
สวัสดีจ้ะแม่หนูน้อย มาทำอะไรในป่าคนเดียวเหรอจ๊ะ
หมาป่าถาม
หนูกำลังจะไปเยี่ยมคุณยาย ที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร เธอลืมคำพูดของคุณแม่ที่บอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้าไปซะสนิทเลย เมื่อหมาป่าได้ยิน มันก็คิดแผนการใหม่ออก มันหวังจะจับทั้งหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายของเธอมากินทั้งคู่ มันถามหนูน้อยหมวกแดงว่าบ้านคุณยายของเธออยู่ที่ไหน หนูน้อยหมวกแดงก็ตอบไปอย่างซื่อๆว่าบ้านคุณยายของเธออยู่ที่ริมชายป่าที่หมู่บ้านใกล้ๆข้างหน้านี่เอง
แม่หนูน้อยจ๊ะ หนูเอาแค่ตะกร้าอาหารเล็กๆไปให้คุณยายแบบนี้ คุณยายเสียใจแย่เลย ข้างทางดอกไม้สวยๆออกจะเยอะแยะ ฉันว่าหนูควรเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของฝากให้คุณยายเพิ่มด้วยนะจ๊ะ
หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงเก็บดอกไม้ มันจะได้มีเวลาพอที่จะวิ่งตรงไปยังบ้านของคุณยาย เพื่อจับคุณยายกินก่อน แล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านหลังนั้นเลย หนูน้อยหมวกแดงเชื่อคำหมาป่า เธอเดินเก็บดอกไม้ข้างทางอย่างเพลิดเพลินจนลืมเวลาและคำเตือนของคุณแม่ไปหมด จนเจ้าหมาป่าเดินไปถึงบ้านคุณยายที่ริมชายป่าของหมู่บ้านข้างๆ เมื่อมันไปถึง มันก็เคาะประตูเรียกคุณยาย มันแกล้งดัดเสียงให้เล็กเหมือนเสียงเด็กหญิง สวัสดีค่ะคุณยาย หนูเองนะคะ เปิดประตูให้หน่อยค่ะ คุณยายนอนอยู่บนเตียง ได้ยินเสียงหลานสาว เธอก็บอกให้หลานสาวเปิดประตูเข้ามา เข้ามาเลยจ้ะ ยายไม่ได้ล็อกประตู เมื่อได้ยินดังนั้น หมาป่าก็รีบเปิดประตูเข้าไปในบ้าน มันพุ่งตรงเข้าไปหาคุณยายที่เตียง หวังจะกินคุณยาย หมาป่ากระโดดใส่คุณยายที่นอนอยู่บนเตียง โชคดีที่เธอหลบออกมาทัน คุณยายรีบวิ่งเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าทันที เจ้าหมาป่าพยายามจะเปิดตู้เสื้อผ้า ขณะที่มันกำลังพยายามอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น
คุณยายคะ หนูเองนะคะ คุณยายเปิดประตูให้หนูหน่อยค่ะ
เจ้าหมาป่าได้ยินเสียงหนูน้อยหมวกแดง มันก็รีบวิ่งตรงไปยังเตียงของคุณยาย มันเอาหมวกของคุณยายมาสวมไว้ที่หัว แล้วเอาผ้าห่มขึ้นมาห่มปิดหน้าของมันไว้ มันเลียนเสียงคุณยาย แล้วบอกให้หนูน้อยหมวกแดงเข้ามาข้างใน
เข้ามาเลยจ้ะ ยายไม่ได้ล็อกประตู
หนูน้อยหมวกแดงเดินเข้ามาข้างใน เธอเดินมาข้างๆเตียงของคุณยาย
คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ
หนูน้อยถามด้วยความสงสัย
ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจ้ะ
หมาป่าดัดเสียงตอบ
คุณยายคะ ทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะ
หนูน้อยหมวกแดงถามอีกครั้ง
ยายเจ็บคอจ้ะ ยายไอหนักมาก <coughs> เสียงยาย เลยเพี้ยนๆไปจ้ะหลาน
หมาป่าแกล้งไอคอกแคกระหว่างพูดตอบเด็กหญิง ระหว่างที่หมาป่าไอผ้าห่มก็เริ่มหลุดออกจากหน้าของมัน หนูน้อยหมวกแดงเริ่มสงสัยในใบหน้าของคุณยาย เธอเห็นเขี้ยวยาวๆออกมาจากปากนั้นเธอเลยถามไปว่า
คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวที่ยาวขนาดนั้นล่ะคะ
เธอค่อยๆเดินถอยออกมาเพราะเริ่มรู้สึกว่านี่ไม่ใช่คุณยายของเธอ
ยายมีเขี้ยว พอยายจะเอาไว้กินหลานยังไงล่ะ
เจ้าหมาป่าเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา มันกระโจนมาหวังจะตะครุบหนูน้อยหมวกแดง หนูน้อยพยายามวิ่งหนีเธอตะโกนกรีดร้องเสียงดังลั่นจนเสียงของเธอดังไปถึงนายพรานหนุ่มที่กำลังออกล่าเจ้าหมาป่าอยู่พอดี ปังปังปัง เสียงปืนดังขึ้น เจ้าหมาป่าดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มที่บุกเข้ามาในบ้านใช้ปืนของเขายิงเข้าที่เจ้าหมาป่าอย่างจังเขาช่วยหนูน้อยหมวกแดงและคุณยายออกมาได้สำเร็จ หนูน้อยหมวกแดงขอโทษคุณยายที่เธอไม่ทำตามคำสั่งของคุณแม่ว่าให้รีบมาหาคุณยายเธอออกนอกเส้นทาง ทั้งยังคุยกับคนแปลกหน้าจนทำให้เจ้าหมาป่าเกือบจะกินคุณยายและเธอซะแล้ว
ยายไม่ได้โกรธอะไรหนูหรอกจ้า แค่หนูไม่เป็นไร ยายก็ดีใจแล้ว นี่ถือเป็นบทเรียนนะจ๊ะ ต่อไปนี้หนูต้องสัญญากับยายนะ ว่าจะไม่เชื่อคนแปลกหน้า และจะไม่ทะเลถลายจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก
หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับคำคุณยาย คุณยายยิ้มให้เธอ จากนั้นคุณยายก็เลี้ยงอาหารแสนอร่อยให้เธอกับนายพรานหนุ่ม ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับบ้านไปหาคุณแม่โดยปลอดภัย จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง เรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าเราควรมีวินัยในตนเองเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเราได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกแล้วเราก็ไม่ควรทะเลถลายไปไหนไกลจนลืมเวลานะคะ และควรกลับบ้านให้ตรงเวลาที่กำหนด ที่สำคัญเลยคือต้องหลีกเลี่ยงไม่พูดคุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าเป็นอันขาด เพราะพวกเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่หวังดีต่อเราอาจต้องการทรัพย์สินเงินทองหรือทำร้ายร่างกายจนเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ เหมือนหมาป่าใจร้ายที่วางแผนจะกินหนูน้อยหมวกแดงกับคุณยายเป็นอาหารนะคะ แต่ถ้าเราเผลอทำตัวผิดไป เราก็ต้องรู้จักขอโทษรู้จักรับผิดเหมือนที่หนูน้อยหมวกแดงขอโทษคุณยายนั่นเองค่ะ และอย่าลืมเอาความผิดนั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะไม่ทำผิดซ้ำสองด้วยนะคะ ถ้าน้องๆชอบนิทานของพี่วานก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ และอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนิทานในตอนหน้าค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในวันเสาร์หน้าเวลา 20:00 นกับรายการ The Imagination Storytelling วันนี้พี่วานขอลาไปก่อนขอให้น้องๆหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ